สาธุ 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 <laughs> เอาอีกไหม เอาอีกเหรอ แล้วก็ชาวลับแลนี่นะจ๊ะ ก็ชอบปฏิบัติธรรม แล้วก็ชอบบำเพ็ญบุญดูแลพระธุดงค์อะไรต่างๆหรือผู้มีศีลมีธรรมอย่างนี้จ้ะ ซึ่งกำลังบุญจะส่งผลให้เขา แวบไปเกิดบนสวรรค์ หรือไปพรหมโลกได้ นี่จ้ะความละเอียดของใจของเขา นี่เนาะ มีอยู่หลายแห่งเนี่ย เป็นภพ ที่ซ้อนภพแต่ว่าแต่ละแห่งเนี่ย เขาได้ยินกิตติศัพท์ ซึ่งกันและกันแต่ว่า ไม่ได้เคยไปมาหาสู่กัน เช่นชาวลับแลของละแวกนี้ กับอีกละแวกหนึ่งก็ทราบกิตติศัพท์ตรงนั้นมีอยู่ แต่ไม่ เคยไปมาหาสู่กัน เหมือนกับเป็นขอบเขตคล้ายๆกับเราทราบว่า อิหร่านมีอยู่ที่ตรงนั้นแต่เราไม่เคยไปเลย อิหร่านทราบว่าเมืองไทยอยู่ตรงนี้ อย่างนี้นึกออกไหม นี่นะ ดีไหม ส่วนพระผู้สำเร็จที่กายหยาบแล้วท่านปรับไปตรงนี้เพราะท่านเข้าฌาน เข้าฌานไปเรื่อยๆเอาบอกไปเดี๋ยวก็รู้สิ <laughs> นี่นะ ท่านจะ บารมีท่านทำให้ท่านไปถึงวิชาวิชาหนึ่ง ที่ทำให้มีชีวิตเป็นอมตะ แล้วก็ ไม่แก่ไม่เจ็บและไม่ตายด้วย ซึ่ง วิชาที่ตรงนี้ ท่านไปถึง แต่ถ้าองค์ไหนไปไม่ถึง ถึงได้ในระดับหนึ่งท่านก็ แวบไปเกิดเป็นที่อื่นได้ หรือเบื่อเพศภาวะตรงนั้นว่าอยู่มานานแล้วเหลือเกิน อย่างนี้ก็แวบไปได้ อย่างนี้นึกออกไหมจ๊ะ แล้วแต่ คือหนึ่งแล้วแต่ ท่านจะเลือกการที่สองคือกำลังบุญของท่านหมดแค่นั้น อย่างนี้ตามทันไหมจ๊ะ เพราะนั้นท่านจะอายุยืน แล้วก็ การที่อายุยืนท่านยังปรับสภาวะเซลล์ในร่างกายเนี่ย ให้ยืดได้ปกติของเรานี่ ยิ่งอายุเยอะ <laughs> จ้ะ นี่นะเพราะเซลล์ของเรามันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ ตาย เซลล์ตายดับไป ของท่านไม่ใช่อย่างนั้น ของท่านยิ่งเพิ่มวันคืนไปเซลล์ มันยาวไปเรื่อยๆแข็งแรงแล้วก็ สวยขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยจะเป็นพระหนุ่มน้อยรูปงามขึ้นไปเรื่อยๆนี่จะ คือได้ในสิ่งที่เราอยากได้กันแต่เราทำไม่ได้อย่างท่าน เราจึงอด แก่นี่ไงนี่นะ <laughs> นี่ของท่านไม่แก่ไม่เจ็บและไม่ตาย คือสามารถใช้คำว่าอัตตาหิอัตโนนาโถได้ คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้ หมายความว่า ท่านไม่ต้องฉันเลย นี่นะ ไม่ต้องพึ่งอาหาร ของใคร นี่นะ ต้องพึ่งเลย ไม่ต้องพึ่งยารักษาโรคไม่ต้องอะไรเลย อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้ท่านอยากอะไรอยากได้อะไรท่านก็นึกว่าเป็นในตน นี่จ้ะ แล้วสิ่งนั้นก็บังเกิดขึ้น อยากได้ที่พักอาศัยนะ ถ้าไม่ต้องไปก่อสร้างนั่นเลย นึกนึกคิดคิดแค่นั้นเอง เนี่ยจากการฝึกตนที่ท่านเอาใจมาอยู่กับตน ให้กายและใจมาอยู่ในที่เดียวกัน ตำแหน่งเดียวกันอยู่นานๆอย่างนี้จ้ะ แล้วใจท่านไม่ขึ้นลงไม่กระเพื่อมเลยเพราะคำนี้ก็เอามาจากท่านนั่นแหละ เมื่อใจไม่ขึ้นลงจะ
ดำรงความหนุ่มสาว
อายุ
อายุขัยจะยืนยาวไม่แก่เฒ่าตลอดกาล
ไม่แก่เท่าตลอด จ้ะ นี่ จากท่านผู้รู้ผู้มีอานุภาพนี่แหละ ท่านบอกอย่าให้ใจขึ้นลง อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นท่านจะอายุ ยืน ไม่แก่ไม่เจ็บและไม่ตายยกเว้นว่าอยากจะไปตอนไหน อย่างนี้ตามทันไหมจ๊ะ ประเภทหนึ่งอยู่ยาวอีกประเภทหนึ่งอยากไปตอนไหนก็ได้ อีกประเภทหนึ่งกำลังบุญยังไม่ถึงก็ ไปก่อน อย่างเงี้ยตามทันไหมจ๊ะ แต่เรื่องนี้ยังมีอีกเยอะแยะเลย นี่ เพราะฉะนั้นมาช่วยกันรอคุณยายก่อน แล้วก็จะทยอยเล่าให้ฟัง นี่เนาะ เดี๋ยวคุณยายทองสุขท่านก็จะเจอเรื่องประเภทอย่างเงี้ย แล้วก็ บางทีท่านก็จะเจอ เทวดานี่เอา ทองมาให้ แต่ก็มีกติกาทุกอย่างมีกติกาทั้งหมด ใส่ฉลอมมาเลยนะ เอามาให้ มีกติกาว่า ระหว่างเอากลับ ไปวัดห้ามหงุดหงิด เพราะว่า ถ้าหงุดหงิดนี่นะ ซึ่งตรงข้ามกับใจใสใจสบาย ถ้าใจใสใจสบาย
อะไรก็สำเร็จ
นี่เนาะ เพราะนั้นหงุดหงิดไม่ได้ ระหว่างเอาทองฉลอมนี้ไป ใส่มาอย่างดีเลย แต่นี่ระหว่างทางที่ท่านมาจากเชียงใหม่พอมาถึงถ้ำขุนตาลเนี่ย ระหว่างทางเนี่ยท่านพาแม่ชีสาวมาคนหนึ่ง แม่ชีสาวนั่น จะเป็นคนหวงตัวหน่อย ในรถไฟเวลาคนแน่นก็มีทั้งหญิงทั้งชายพอผู้ชายจะโดนตัวท่านก็เอื้อเอื้ออะไรเงี้ย ใหม่ๆก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่บางทีเข้า เมียทั้งสุดทั้งบอก ก็คนมันแน่นมันก็มีอย่างนี้บ้างเธอไปคิดอะไร อย่างเงี้ยจ้ะ แต่ก็ จะเป็นอย่างนี้ทุกทีทำให้ท่านหงุดหงิด เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้พอเอ๊ะแค่นั้นเหลือแต่ฉลอม <laughs> มันจะมีกติกาไง เหมือนอย่างครูใหญ่เคยได้ทองแต่ไม่ใช่ทองหล่อหลวงปู่หรือยายนะ <laughs> ก็อย่างเงี้ยเหมือนกันนะ ที่มาให้อย่างเงี้ย มีกติกา เวลาได้มาเนี่ยนะ มันจะเป็นแท่งนะ ได้มาเยอะเลยอะ แท่งสี่เหลี่ยม เยอะก็ทองเวลาเอาไปเช็คที่ไหนก็ทองอ่ะไปเช็คร้านทองเขาก็บอกว่าทอง นี่นะ <laughs> ตรงไหนก็ทองกันเลย มีอยู่วันหนึ่งนะ เมื่อไม่กี่ปีเนี่ย นึกไม่ขี้เกียจเก็บ เปลี่ยนเป็นตังค์นี่หว่า <laughs> ก็ฝากคนก็เอาไป เขาเอาไปเยอะทีเดียวนะเป็นแท่งๆเนี่ย เอาไปที่โรงงานที่เขา ชอบของประเภทนี้ โอ้หมาหอนเนี่ยหน้าวัดไปเรื่อยแล้ว <laughs> เอ๊ะทำไมยังกันนัดกันไว้เนี่ย แล้วตกลงหน้าวัดมีหรือเปล่าน้องหมาอะไรเนี่ย ก็ไม่เห็นนะ มันหอนหอนไปจนกระทั่งถึงที่ <laughs> มันเหลือเชื่อคือ ขับรถไปเข้าไปในกรุงเทพเนี่ย มันก็จะมีหมาหอนตลอดทาง <laughs> นึกออกป่ะจ๊ะ จน <laughs> กระทั่งไปถึงโรงงาน แล้วพอไปเช็ค มันเป็นทองเหลืองอ่ะ <laughs> แม่ ยังอยู่เปล่าก็ไม่ทราบเอามาให้ดูหน่อย <laughs> มันจะได้อยู่เรื่อยๆเวลามันขึ้นมาจากแผ่นดินนะ มันขึ้นมาฟึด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  แค่มือขวา ได้ไปเป็นแท่ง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  เยอะเลย ยังอยู่เปล่าไม่ทราบ <laughs> อยู่เดี๋ยวจะมาให้ดูนะ <laughs> นี่เนาะ ก็ อะไรล่ะ อะไรนะ มีแม่เพลงหล่อคุณยายเนี่ย มีป่ะจ๊ะ ไม่มีเนาะ แด่ครูผู้สื่อสายธรรมจ้ะ
ถึงคุณ